สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทั้งวอลเลย์บอลในร่มและก็ชายหาดนะครับที่จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ณ ประเทศเวียดนาม วันที่ 12 พฤษภาคม ถึง 23 พฤษภาคมนี้นะครับผม โดยนักกีฬาวอลเลย์บอลในร่มนะครับก็จะมีนักกีฬาทั้งหมด 14 คนนะครับมีอัจฉราพรคงยศ ชัชชุอร โมกศรี พิมพิชยา ก๊กรัมย์ สุทัตตาเชื้อวหลิม กนิกาธิปโชติ วิภาวี ศรีทอง ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทิชากรบุญเลิศ สุภัตตาไพโรจน์ ปิยนุชแป้นน้อย พรพรรณ เกิดปราชญ์ แล้วก็สิริมามานกิจ เฮดโค้ชก็จะเป็นดนัยศรีวัชระเมธากุลนะครับรายชื่อที่ปรากฏทั้ง 14 คนนั้นก็เป็นไปตามที่เคยประกาศไปแล้วครั้งก่อนนะครับแต่ว่าที่พลิกโผก็คือกัปตันทีมคนที่ได้รับมอบหมายก็คือพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับไม่ว่าใครจะเป็นกัปตันเหมาะสมครับใครก็ได้ในส่วนของการคัดเลือกกัปตันทีมนั้นใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณา มาฟังกัปตันกิฟ Wilavan อภิญญาพงศ์นะครับซึ่งแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการคัดเลือกกัปตันทีมได้เป็นอย่างดีไปฟังกันเลยครับ
ส่วนตัวกิ๊บก็มองว่าเขามีข้อดีคนละอย่างอะค่ะอยู่ที่ว่าโค้ชจะเลือกใช้ใครมากกว่าถ้าเอาเป็นวัยวุฒิเป็นพี่สุดส่วนใหญ่เขาจะเลือกตัวตีนะคะถ้าพี่สุดก็น่าจะเป็นปาวานตอนนี้แต่ว่าด้วยความที่ปาวานเป็นลิเบโร่มันต้องวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดถ้าเขาอยากจะเลือกหัวหน้าทีมที่อยู่ในทีมตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมองเป็นคนที่อายุเยอะสุดรองมาจากปาวานที่จะอยู่ในทีมได้อยู่ในสนามได้ตลอดเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาคอยแจ้งกรรมการว่าหัวหน้าทีมเป็นคนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮะ ครับ
ก็อาจจะเป็นมีชมพู่มีที่อายุเยอะก็ยังเดาใจโค้ชไม่ออกนะคะก็อาจจะเป็น
อืม
แนนก็ได้หรืออาจจะเป็นเพียวอัจฉราพรคือแต่ละคนเขามีจุดเด่นคนละอย่างอยู่ที่ว่าโค้ชเขาจะเลือกใครมากกว่าค่ะ
เออ อืม
ว่าให้เป็นหัวหน้าทีม